ตื่นเต้นมาก ลูกจ๋า ทำอะไรอะ
จับแรงมาก
อุ้ยตัวใหญ่มากรอบนี้เราจะไม่พลาด เรามาอยู่ในดงจระเข้ ถึงแล้วนะฟาร์มจระเข้เขาบอกว่าฟาร์มจระเข้เนี้ยเป็นฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกมาก80 บาท คือราคาแบบ จับต้องได้อะแบบ แค่80 บาทอะได้เข้าไปดูจระเข้แล้วอะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช็คตั๋วแล้วเข้าไปดูข้างในไปดูว่ามันจะเหมือนตอนเด็กๆอะที่เราเคยมาไหมคือเคยมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ แล้วก็ตัวเท่านี้ แล้วก็ตัวเท่านี้แล้วจนตอนเนี้ยก็ยังมาคือชอบมากการให้อาหารจระเข้ที่นี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีร้านขายของ คือเขาเอาหนังจระเข้มาทำเป็นกระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ยขาย เขามีจระเข้ขายเป็นตัวด้วยดูดิ คือมันน่ารักมาก เข้าไปถ่ายรูปได้ปะเอาปะ เอาเนอะเอาไปตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะไปอุ้มลูกลิง ลูกจ๋า เอ้ย จับแรงมาก 200 บาทเราก็จะได้ ถ้าอุ้มลูกแบบนี้ ลูกเป็นลิง ก็สวยดีนะแบบมีกรอบให้ด้วยน่ารัก คือปกติตรงนี้มันจะมีขายโครงไก่ใช่ปะให้เราให้อาหารจระเข้ แล้ววันนี้เขาไม่มาขายเอาไงดี ไม่มีอาหารขาย อุตส่าห์มา เดี๋ยวเราไปหาวิธี โครงไก่อะมันไม่มีขายแล้วเราเดินมาเจอร้านลูกชิ้นเขาบอกว่าให้มากินจ้อเดี๋ยวเราเอาหอยจ้อผูกกับไม้ให้แทนโครงไก่นี่ handmade ของที่มีเราทำเอง
เอาให้ปกติไม่ได้ขายหรอกเพราะว่าอันเนี้ยของ คนกินเลยนะ โอ้ถึงบอกว่าจระเข้ที่กินไฮโซอาทิตย์ละครั้งแบบว่าวันธรรมดา
อันนี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว เร็วมาก ไม่มีใครได้กินคือหอยจ้อเราตกหล่นตรงนี้ สงสารเราจระเข้มาอ้าปากเกิดเราไปผูกใหม่กัน เอาใหม่รอบนี้ไม่พลาด อุ้ยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวครั้งนี้เรามาแก้ตัวรอบนี้เราจะไม่พลาดให้มันกินก่อน อันนี้ก็กินเร็วมาก เหยื่ออันที่สาม รอบแรกเราทำหล่น ขึ้นรีเพย์ ไม่มีใครได้กินรอบสองมันกินเร็วไปเราไม่ทันตั้งตัว อันนี้ก็กินเร็วมากรอบสามเดี๋ยวเราจะให้มันกระโดดแล้วเราเหลือโอกาสอีกรอบนึง มันจะกระโดดไหมเดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยเราทำให้มันกระโดดได้ แต่เราเหลือเหยื่ออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวจะลองอีกรอบ เราดูดิดูดิดูดิ ดูดิ สะกิด สะกิด เรียบร้อยจากที่เราคิดว่าวันนี้เราจะพลาดการให้อาหารจระเข้แต่วันนี้เราก็ได้ให้เพราะเราเอาหอยจ้อมาผูกแทน แล้วเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูโชว์จระเข้คือที่เนี่ยถือว่าดังมากๆเลยนะแบบแต่ก่อนนะก็คือตอนก่อนโควิดอ่ะคนจีนคนอะไรเงี้ยมาดูแต่ที่เนี่ยคือเยอะมากแบบ เดินคือแทบจะแบบนึกว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยอ่ะแต่ตอนนี้แบบค่อนข้างเงียบใครแบบว่างอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เดี๋ยวไปดูโชว์กัน ล้างมือเสร็จเดี๋ยวไปดูโชว์ต่อพลาดไม่ได้เลยนะใครจะมาฟาร์มจระเข้เนี่ย ตอนนี้กำลังเข้ามารออยู่ในที่นั่งดูจระเข้แล้ว คือมารอเขาเตรียมโชว์ก็คือบ่ายโมงตอนนี้ก็อีกไม่เกิน5 นาทีอ่ะก็จะเริ่มโชว์แล้ว คือตื่นเต้นนะไม่ได้ดูนานมากเดี๋ยวจะมารอลุ้นกันว่าเป็นยังไง มาแล้ว อยู่บนจระเข้ค่ะเมื่อกี้โยนกันลงแล้วเราไปอยู่บนจระเข้
โอเคค่ะ ขอบคุณครับจากบริษัทความ
จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจบโชว์เขามีให้ลงไปถ่ายรูปกับจระเข้คนละ200 บาท เราก็ไม่พลาดปะ นี่ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยมันไม่น่ากลัวเลยแต่ตอนไปนั่งกลัวมาก ดูตัวนี้กำลังว่ายน้ำอยู่เห็นปะ น่ากลัวมากคือเราอะมาอยู่ในดงจระเข้เลยอะ ไปดีกว่า ได้แล้ว ถ่ายรูปกับจระเข้ใกล้มากใกล้ที่สุดในชีวิตละ แม่งตัวจะติดกับจระเข้แบบกลัวมันหันหลังมางาบมากเลย โอเคจบแล้วกับการพามาทัวร์ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะถ้าใครชอบก็มาได้นะมันมี BTS อ่ะเนี่ยก็น่าจะมีรถต่อ
ท่านใดสนใจถ่ายรูปคู่จระเข้ครับเชิญได้เลยนะครับ
มาได้นะ ก็ไม่ไกลมากหรือไม่ก็ขับรถมาเองก็ได้
ภาพละ 200บาทเท่านั้นครับ
มีค่าเข้า 80 บาท
อย่าไปเหนื่อยนะครับถ่ายรูปคู่จระเข้กันครับ
ถ้าชอบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้า